ขุดกะปูพี่น้อง กะปู เบิ่งนี่ ฮูนี่ มีบ่นี่ มีบ่น้อนี่ เอาลองเบิ่ง
เป็นตาได้ป่นบ่น้อมื้อนี้พี่น้อง น้อยๆ คือเลิกแท้ เอาแล้ว เอาแล้ว กบมันกะปูน้อ โอ้ย กะปูตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ว้า บ่แม่นสิบ่ได้ เอ้ย เอาขึ้นมาเบิ่ง นั่นไง กะปู พี่น้อง เอาละ หมานอยู่ หมานอยู่ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ